โอเค เปิดนี้สวย ได้ต่อแล้วมีวายด้วย ตัวจีนแถวแรกก็มาไหลต่อเปลี่ยนเป็นวาย มังกรเขียวมาเปิดนี้ 18,000 รู้เรื่องฮะสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย PG ครับกับเกมที่หลายๆคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆครับกับเกมมาจองเวภาค 1 นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ใส่เครดิตมาอยู่ที่ 3,000 กว่าๆนะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะสำหรับ 30 หมุนนี้เปิด auto turbo ยาวๆไปฮะ ถือว่าเป็นเกมที่หลายคนขอเข้ามาบ่อยมากๆนะ แต่ส่วนตัว ผมนั้นส่วนมากจะไปเล่นที่มาจอง2ซะมากกว่านะ มาฮะสำหรับวันนี้นั้นก็เอาใจคนที่ขอกันเข้ามานะ สำหรับคนที่ขอเกมนี้เข้ามานั้นดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อุตส่าห์ทำตามคำขอแล้วผมช่วยๆกันฮะ ส่วนใครที่อยากเล่นตามผมนั้นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะสำหรับที่เล่นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ ไปฮะโอ้โห30ชุดแรก โป่งมากๆฮะ30ชุดแรก โอ้โหเปิดนี้สวยๆสวยงาม โอเคมีไหลต่อไหม เป็น big win ฮะเปิดนี้ เพิ่ม bet เป็น bet 100แล้วก็ไปอีก30หมุนฮะมา เอากำไรมาเล่นนะ ไม่มีตัวไหลต่อ โอ้โหพอเพิ่ม bet เงียบกริบเลยนะ โอเคเปิดนี้วายคู่สวยงามโอ้โหแต่ไม่มีตัวแพง โอเคเปิดนี้ไหลต่อ สวยงามฮะตัวจีนลงมาแล้วก็มีโอ้โหไม่ไหลนะ นึกว่ามังกรเขียวจะไหลซะแล้วตัวแพงสุดด้วยนะ มา โอ้โห เปิดนี้ ของส่วนตัวจีนสีแดงไม่ลงนะ ลงมาแล้วโอ้โหเปิดนี้เต็มกระดาน สวยงามฮะ โอ้โหพอทักว่าเงียบนี่มารัวๆเลยนะ เอา เข้า free game เรียบร้อยฮะ12 free spin ฮะ มาดูกันว่า free game นี้เราจะได้เท่าไหร่แตกในไหม โอเค แตกในเข้าไปอีกฮะ โอ้โห บวกอีก12หมุน ยาวๆกันไปฮะกับ free game รอบนี้ โอเคสวยงามคูณ6แล้ว โอ้โหไม่จ่ายนะ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โห อย่าฟรีเยอะเหมือนรอบหมุนนะไม่เอานะ โอ้โหแตก กระจิกกระจอยมากนะ โอเคมังกรเขียวจ่ายโอ้โห4ตัว600แล้ว แพงจัดนะตัวแพงสุดของเกมมาจองนะ คือตัวมังกรเขียวครับตัวอักษรจีนๆสีเขียวนะฮะ โอเคมีไหลไหม ทองอลามงามตาแต่ไม่มีแตกเลย โอ้โหผ่านไปครึ่งทางแล้วของฟรีเกม2รอบแล้วของเรา เพิ่งได้มา 1,500 นะ จ่ายน้อยจัดๆเอาหน่อยมาจอง นานๆมาทีเอาหน่อยแล้วกันสวยงาม มีไหลไหม ไม่ต่อนะ ยังไม่เจอคูณ10แบบค้างๆเลยนะ โอ้โหเหลืออีก6หมุนเท่านั้น5หมุนสุดท้ายโอเคเปิดนี้จ่ายสวยด้วยนะเปิดนี้ 2,800 จัดไป มีอะไรไหลต่อหรือเปล่าโอ้โห สวยงาม เอามีต่อไหมโอเคยังมีต่อ โอ้โหเปิดนี้บันเทิงเลยนะ ขออนุญาตคิดตังก่อนเลยนะเปิดนี้ 7,700 อะ โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วอุตส่าห์ใส่มาเบ็ด100แล้วนะ มาอีก3หมุนสุดท้ายอะโอเคเปิดนี้สวยมีไหลต่อไหม ยังมีไหลต่อวายได้ใช้งาน โอเคมีวายต่อโอ้โหไอตัวเหลี่ยมๆนี่เขาเรียกตัวอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกกันผมเรียกแต่ไอตัวสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะ โอเคเปิดนี้สวย ได้ต่อแล้วมีวายด้วย ตัวจีนแถวแรกก็มา ไหลต่อเปลี่ยนเป็นวาย มังกรเขียวมาเปิดนี้ 18,000 รู้เรื่องฮะ ไม่กี่ตัวแต่มันคูณ10ฮะมังกรเขียว เปิดนี้ 20,080 ฮะมา โอเคอย่างนี้ค่อยยังชั่วนะ มาช้าแต่มานะโอ้โห24หมุนมาสมุนที่20กว่านะ โทรวินเราจบที่ 33,520 นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดๆเลยนะวันนี้
东园一点红。
โอเคพอ มาโอ้โหอันนี้เปิดแถมเปิดนี้ แถมเปิดนี้เอาเรื่องนะ โอ้โห เปิดแถมจบที่ 4,420 ฮะ โอ้โหเราบวกมาเยอะมากๆนะวันนี้ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
快点吧。